ไม่มีมนุษย์คนไหนที่สมบูรณ์แบบ สิ่งแรกที่สุดที่ต้องทำก็คือ เลิกตัดสินพิพากษาตัวเอง อย่าพยายามเป็นอย่างใคร และก็อย่าพยายามทำให้ตัวเองสมบูรณ์แบบ เพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เราควรที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อเรียนรู้ และก็เข้าใจสัจธรรม ดีกว่าฝืนจมอยู่ในความมืดดำของอวิชชา ข้อ 2 การเชื่อฟังมันเป็นเรื่องง่าย ไม่จำเป็นต้องไตร่ตรองหาเหตุผล ส่วนการเป็นตัวของตัวเองนั้น เต็มไปด้วยความรับผิดชอบเยอะแยะมากมาย แต่ก็เปี่ยมไปด้วยความหมายและก็อิสรภาพ ข้อ 3 จิตที่ชอบคิดไม่สามารถอยู่ได้โดยไม่ตัดสิน ถ้าหากว่าคุณบังคับไม่ให้มันไม่ตัดสิน เชาวน์ปัญญาของคุณก็จะถูกปิดกั้น และมันก็จะทำหน้าที่ไม่สมบูรณ์ การไม่ตัดสินไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในจิตใจของคน มีแต่ผู้ที่ก้าวพ้นระดับจิตของใจเท่านั้น ที่จะไม่ตัดสิน เห็นสิ่งที่ปรากฏตามที่มันเป็น เห็นความเป็นเช่นนั้น เห็นปรากฏการณ์ของมัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกตัดสิน ก็จะแปดเปื้อนเพราะเงื่อนไข มันจะเป็นไปตามอคติที่อยู่ในใจ นี่คือผลที่ได้จากการตัดสินพิพากษา ข้อ 4 น่าแปลกมากที่เราตัดสินหัวขโมยว่าเป็นคนไม่ดี แต่สิ่งที่เป็นความดีก่อนหน้านั้น เรากลับไม่เอามาตัดสินตัวเขา โดยทั่วไปแล้วเรามักจะยึดเอาความชั่วครั้งเดียวแทนตัวตนของเขา ซึ่งก็น่าเสียดายที่อาจจะมีคนดีที่ทำผิดพลาดเยอะแยะมากมาย แต่อาจจะถูกนิยามว่าคนชั่ว โลกเราเลยเต็มไปด้วยคนชั่วเยอะแยะมากมาย การตัดสินอาจจะลดภาระสมอง แต่บางทีมันก็ทำให้เรามองความจริงผิดไปเยอะเช่นกัน ข้อ 5 สิ่งหนึ่งที่ยากที่สุดก็คือการฝึกสายตาให้ไม่แบ่งแยกสูงต่ำดำขาวเลวดีชั่ว สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นทวิลักษณ์ที่อยู่ในสิ่งเดียวกัน ความมืดก็คือแสงที่ลดลง มองให้เป็นอย่างเดียวกันก็คือแสงที่มากกับแสงที่น้อย หัวและก้อย มันก็เหรียญเดียวกัน คนเตี้ยกับคนสูงก็คือคนเดียวกัน แต่อยู่ที่ว่าคุณเทียบกับอะไร การแบ่งแยกทำให้เราตัดสิน ตามมาด้วยความรู้สึกและอคติ มันทำให้ภาพความจริงของคุณบิดเบี้ยว ข้อ 6 สิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณนั้นลืมความเดียวดาย แต่มันเป็นการใส่ใจกับการตื่นรู้อยู่กับความโดดเดี่ยวนั้น เพื่อให้รู้ว่ามันเป็นของจริง ข้อ 7 ความโลภบ่งบอกว่ามีความว่างเปล่าภายในที่ต้องเติม แต่เมื่อเราไม่สามารถเติมเต็มตัวเองจากภายในได้ เราก็ต้องการสิ่งภายนอกมาทดแทน แต่น่าเสียดายที่ทรัพย์สินเงินทองเกียรติยศ เติมได้ไม่นาน มันก็จะพร่องลงไปตลอด ข้อ 8 ความน้อยเนื้อต่ำใจเกิดมาจากสาเหตุง่ายๆ ก็คือการไม่ยอมรับตัวของตัวเอง และก็ไม่ยอมรับว่าทุกวันนั้นแตกต่างกัน คนที่มีความเป็นปัจเจกชนจะมีชีวิตอยู่กับความรักที่มีอยู่ในตัว ความรักที่มีอยู่ในงาน โดยไม่สนใจว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับงานที่เขาทำ ความเบิกบานไม่อยู่ที่การทำงานเสร็จ ความเบิกบานนั้นมันต้องเริ่มมาจากฉันทะของคุณ มันจะทำให้คุณนั้นจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำ ทำให้คุณนั้นลืมสิ่งต่างๆทั้งหมด ลืมโลกทั้งโลก คุณจะต้องจดจ่ออยู่กับการดำรงอยู่ของคุณเท่านั้น ข้อ 9 คุณน่าจะเป็นแบบนั้น คุณน่าจะเป็นแบบนี้นะ เสียงพูดของคนในรอบตัว เสียงพูดของคนรอบตัว จงจำไว้ว่า เมื่อโลกทั้งใบยังยอมรับการดำรงอยู่ของเรา ก็อย่าปล่อยให้ใครมาเลือกทางเดินให้กับเรา เดินตามความคิดของทุกคน อย่าเดินตามความคิดของทุกคน วิ่งวน วุ่นวาย แต่ถ้าคุณเดินตามเสียงหัวใจของคุณ มันก็ ง่ายมาก แค่เดินตามเสียงหัวใจของเราเอง ข้อ 10 ธรรมชาติไม่มีการแบ่งชนชั้น ชนชั้นมันเป็นเรื่องที่อยู่ในความคิดของคนเท่านั้น เพราะถ้าไม่มีชนชั้น อัตตาตัวตนก็จะทนอยู่ไม่ได้ มันก็จะเหี่ยวเฉาไป ข้อ 11 เวลาถูกแบ่งออกเป็น3ส่วน เวลาถูกแบ่งออกเป็น3ส่วนก็คืออดีต ปัจจุบันและอนาคต ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ผิดเวลา ประกอบไปด้วยอดีตและอนาคตเท่านั้น เพราะว่าปัจจุบันนั้นไม่ใช่เวลา แต่มันเป็นชีวิต ข้อ 12 จงดื่มด่ำกับน้ำหวานของปัจจุบัน บีบคั้นมันให้เต็มที่ เพราะว่ามันจะไม่มีทางหวนกลับมาอีก เมื่อไหร่ก็ตามที่มันผ่านไปแล้ว มันก็จะผ่านไปตลอดกาล ข้อ 13 ปัจจุบันสร้างอนาคต และปัจจุบันก็สร้างอดีตด้วย อยากให้อดีตเป็นยังไง และให้อนาคตเป็นยังไง ก็ทำได้ที่ตอนปัจจุบันนี่แหละ ข้อ 14 ความคิดไม่ต่างอะไรจากแว่นตา เราเห็นความจริงผ่านแว่นตา แต่ความคิดนั้นอยู่ในหัว อยู่ใกล้กับเรามากจนทำให้เรานั้นคิดว่าสิ่งที่คิดนั้นเป็นความจริง แต่แท้ที่จริงแล้วมันเป็นเพียงฟิลเตอร์หนึ่งเท่านั้น ภาพใดที่ออกมาจากความคิด มันจึงผ่านอคติและก็ความบิดเบี้ยวไม่มากก็น้อย ข้อ 15 คนเราลืมไปสนิทแล้วว่าเขาเป็นใคร เขาก็ไม่ได้ต่างอะไรจากการถูกสะกดจิตให้มีความคิดบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขา และเขาก็จะยึดมั่นอยู่กับความคิดแบบนั้นตลอดชีวิตของเขา โดยไม่รู้เลยว่ามันไม่ใช่เขา มันเป็นเพียงแค่เงาของเขาเท่านั้น และเขาก็ไม่สามารถเติมเต็มเงาของเขาได้ ข้อ 16 การทำตามความเคยชินนั้นมันเป็นเรื่องง่าย ส่วนการทำตามความรู้สึกนั้นมันเป็นเรื่องยาก แต่ก็แค่ในตอนเริ่มแรกเท่านั้น ข้อ 17 การมีหน้ามีตา การมีหน้ามีตาหรือว่าการยอมรับมันไม่สามารถทดแทนการได้ทำสิ่งที่ต้องการทำจริงๆ อย่าอยู่กับสิ่งใดเพียงเพราะสิ่งนั้นมีการยอมรับนับถือ แต่จงอยู่กับความรู้สึกภายในที่หัวใจตัวเองยอมรับจะดีกว่า ข้อ 18 คุณสมบัติพื้นฐานของความรักก็คือ ฉันยอมรับเขาตามที่เขาเป็น ความรักจะไม่พยายามเปลี่ยนแปลงคนอีกคนหนึ่งให้เป็นไปตามความคิดของคุณ คุณต้องไม่พยายามตัดแต่งคนตรงนั้น ให้เป็นแบบนั้นแบบนี้เพื่อให้ได้ตามที่ตัวเองต้องการ แต่มันก็เป็นสิ่งที่คนทุกคนบนโลกนี้ทำกันเป็นประจำ ข้อ 19 เมื่อคุณตกหลุมรัก คุณไม่ได้ตกหลุมรักตัวตนที่แท้จริงของคนคนนั้นหรอก คุณตกหลุมรักคนในจิต คุณตกหลุมรักคนในจินตนาการเท่านั้นแหละ เมื่อได้พบกัน คุณทั้งสองพยายามที่จะไม่รบกวนจินตนาการของอีกฝ่ายหนึ่ง ผู้หญิงทำเพื่อผู้ชาย ผู้ชายทำเพื่อผู้หญิง ต่างก็ทำเพื่อเติมเต็มจินตนาการของอีกฝ่าย แต่อาจจะทำไม่ได้นานเนื่องจากจินตนาการนั้นไม่ใช่ตัวตนของเขาและก็เธอ ที่สุดแล้วเราต่างก็ต้องการอิสระที่จะเป็นตัวของตัวเอง ข้อ 20 นอกจากคนแล้วไม่มีอะไรในโลกที่หลอกลวง อย่างกอกุหลาบหลอกลวงไม่ได้ ถึงอย่างไรมันก็ต้องให้ดอกออกมา กอกุหลาบหลอกลวงไม่ได้ เพราะมันต้องให้ดอกกุหลาบนั้นงอกออกมา มันไม่สามารถให้ดอกดาวเรือง มันหลอกไม่เป็น มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่จะให้กลายเป็นอย่างอื่นนอกจากสิ่งที่มันเป็นอยู่ยกเว้นคน การดำรงอยู่ที่ทั้งหมดนั้น การดำรงอยู่ทั้งหมดล้วนแล้วปรากฏตามความเป็นจริง ข้อ 21 ความกล้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือ การวางจิตใจที่ชอบคิดไว้ข้างๆ คุณจะเห็นความแตกต่างอย่างมาก มันเป็นความงามอย่างที่สุด ไม่มีใครที่เหนือกว่า ไม่มีใครที่ต่ำกว่า ไม่มีการแบ่งแยกใดๆ ข้อ 22 การไม่เชื่อฟังเป็นการปฏิวัติที่ใหญ่ มันไม่ได้หมายถึงการพูดคำว่าไม่ออกไปในทุกสถานการณ์ แต่มันหมายถึงการตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำ มันมีประโยชน์พอที่จะทำหรือไม่ มันเป็นการกระทำที่ ทำให้คุณนั้นรู้จักรับผิดชอบตัวคุณเอง ข้อ 23 แม้แต่ในความทุกข์ยากของคุณ ก็จำเอาไว้ว่ามันไม่ได้ถาวรเช่นกัน แล้วมันก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ดังเช่นกลางวัน กลางคืน เพียงแค่เฝ้าดูธรรมชาติของมันก็จะเข้าใจ ข้อ 24 จุดศูนย์กลางของการดำรงอยู่คือการเฝ้าดู ตระหนักรู้ และไม่ตัดสิน ข้อ 25 ความจริงจะปลดปล่อยความเชื่อ และอคติที่นอนเนื่องอยู่ในตัวคุณ ซึ่งมันก็จะส่งต่อกันมาหลายชั่วอายุคน เมื่อคุณอิสระจากกรอบความคิด ชีวิตของคุณก็จะเบาลง ข้อ 26 จิตที่ชอบคิดมักจะค้นหาช่องว่างของความไม่แน่นอน เพื่อลงหลักปักฐานว่ามันเป็นสิ่งที่จีรังยั่งยืน ไม่ต่างอะไรกับเด็กที่ก่อปราสาททรายบนยอดชายหาด ที่เขาพยายามจะสร้างสิ่งที่มั่นคงโดยพื้นฐานความจริงที่ไม่มั่นคง ข้อ 27 เราทำทุกอย่างได้เยอะแยะมากมาย แต่ให้นั่งเงียบๆ ง่ายๆ กลับกลายเป็นสิ่งที่ยากที่สุด ข้อ 28 เราไม่ต้องสร้างความเหนือมนุษย์ แค่เป็นมนุษย์ที่ยอมรับความเป็นมนุษย์ที่แท้จริงได้ก็เพียงพอแล้ว ข้อ 29 เป็นรสชาติแรกสุดที่ได้จากการดำรงอยู่อย่างตระหนักรู้ แม้แค่เพียงเล็กน้อยก็ตาม ข้อ 30 สัจจะความจริงนั้นไม่ปรับตัวเองเข้าหาใคร ไม่รู้จักเรื่องการต่อรอง คุณจะต้องแปรเปลี่ยนไปตามมัน และจะต้องเกิดการเปลี่ยนผ่านในตัวคุณ และข้อสุดท้ายข้อ 31 เวลาที่คนสองคนคิด นับได้เป็นสอง เวลาที่คนสองคนไม่คิด นับได้เป็นหนึ่ง เพราะว่าตรงนั้นไม่มีการแบ่งแยก ไม่มีขอบเขต ทั้งสองคนอยู่ในสภาวะเดียวกัน